สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะคะ เราจะมาเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้เติมนะคะ อันนี้คือยอมรับนะคะเราเอ่อ จี เอ็ม เขาเอามาแจกกันในกิจกรรมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหมดเวลาหรือยัง น่าจะหมดเวลาไปแล้วนะคะ เหลือแลกบัตรนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่แบบยังไม่มีตัวละครยังไม่มีชุดก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้รอรอบหน้าเอานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น ซี ซี นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเข้าไปกันเกมกันเลยค่ะ ไป โอเคค่ะ เราเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการซื้อปืนก่อน เราขออนุญาตปิดไมค์ของเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะรบกวนเนาะ ปิดแล้ว ไป ไปเรามาเล่นกันเลยค่ะ เราได้ไปฝึกยิงหัวมาแล้วนะคะ ตามแบบกลัวทุกคนนะคะ จะมาว่าแบบ ว่าเราไก่อย่างนี้นะคะ เห็นไหมเข้าไปแล้วเนี่ย ว่าเราไก่นะคะ คือเราก็พยายามจะปรับตัวให้มันได้นะคะ มันก็ไม่ได้แบบ จะเท่เหมือนที่ทุกคนต้องการนะคะ เพราะว่า เราก็พยายามอยู่นะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เนาะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เราก็กำลังจะฝึกฝึกไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ทุกคน ทุกคนก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเราก็แบบ ยิงไม่เป็นไง เราก็เพิ่งมาฝึก เราก็จะค่อยๆทำตามที่ทุกคน ขอไว้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ขอโทษนะที่เรายิงหัวไม่เป็นเล่นไม่เก่งเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นนะคะ เพราะเราเพิ่งทำ YouTube ไง ทุกคนก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เราแค่เล่นนิดหน่อยแล้วทุกคนจะมาด่าเราว่าไก่อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็พยายามไปฝึกมาแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าไก่กุ๊ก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 เล่นกับบอทอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นหลายคอมเมนต์แล้วแบบ จะมาด่าทำไมอ่ะ เราก็พยายามฝึกอยู่ เราก็จะทำให้มันได้ดั่งใจทุกคนนะคะ คือตอนนี้เราจะลากหัวยังไงล่ะ เราลากหัวระยะประชันชิดไม่เป็นนะทุกคน แบบ เอ้ย ฉันไม่งอกคุณเหมือนกัน คือมันไม่เห็นเราเหรอ เนี่ย เราไม่ได้ลากหัวนะอันเนี้ย อันนี้คือเราเล่นแบบปกติ แต่ว่าเราพยายามลากไงเมื่อกี้ แล้วมันก็ล็อกตัว แล้วมันก็ไม่ติดหัวให้เรา ขอบคุณทุกผู้ติดตามเลยนะคะ เราจะพยายาม ปรับปรุงตัวให้ได้นะคะ รอกันหน่อยนะ มา เล่นต่อเลย เล่นต่อแบบยาวๆอ่ะ คือบางท่อนบางตอนเราก็อาจจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะคะ เพราะว่าพอตัดลงใช่ไหมมันแบบค่อนข้างนานอะ แล้วมันอาจจะไม่ทัน แบบมันนานอะ เข้าใจไหมทุกคนมันนาน คือมันนานมากอะ คือแบบคลิปมันยาวไงทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพยายามทำให้มันสั้น เราก็จะพยายามทำให้มันสั้นลงนะทุกคน เนี่ยเขาก็แบบยิงไปก็เราเลย แบตเราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เราอาจจะตัดแบบ น่าจะได้ตาเดียวมั้งทุกคน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะได้แค่ตานี้จบก็น่าจะนั้นมั้ง เพราะว่าแบตเราเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง อืม แล้วก็น่าจะแบบลงแบบไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงได้ไหม คือเราก็ เล่นไม่ค่อยเก่งไง เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงก่อนทุกคนอาจจะไม่ได้ยินตอนยิง โอเคได้ยินละ คือเราอาจจะจบแค่ตานี้นะทุกคนไว้มาต่อคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าแบตเราเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะได้ ไปชาร์จด้วย เพราะว่าแบตเราเหลือแค่สิบไง เราจะไม่แบบ ไม่มีเรียนพรุ่งนี้นะ ดาว อุ้ย เพื่อนล้ม เดี๋ยวเพื่อนอาจจะเข้าไปอันนั้นแล้วหรือเปล่า อยู่ไหนนะ เพื่อนเขาอาจจะเข้าไปเสริมแล้วหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่เราขอไม่ใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรนะทุกคน เพราะว่ามันตัดนานไง เออ แล้วเราก็จะพยายามทำให้มัน ทันใจทุกคนนะ เฮ้ยเพื่อนยิงมาหน่อยได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย มันเป็นซองอันนั้นเหรอ เฮ้ย กูจะตายกับระเบิด อุ๊ย กับระเบิดเพื่อนคนนี้ เออ เนี่ย แบตเราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ชนะแล้ว เย้ ชนะแล้วว่ะ เอาว่ะ สำหรับวันนี้ก็ ก็ เราไม่มีท่าทางไง เราก็จะแบบมาทำในนี้เอานะ คือขอบคุณที่ติดตามเรามานะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย